โอเคครับ นี่ก็เป็นถนนเส้นนะครับขอนแก่นหล่มสักนะครับ ก็ได้ปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงทำ ถนนใหม่นะครับ ขยายถนนออกมาอีกนะครับ ก็ดูดีเลยครับ ตอนนี้ ก็ตาม ข้างทางนะครับ ก็จะมี ร้านนะครับ ร้านคาเฟ่นะครับ เป็นร้านกาแฟ ก็น่าจะมีทุกอย่างนะครับ ก็น่าจะเป็นรีสอร์ทด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับผม เอาเป็นจุดพักรถนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดพักรถ นะครับ ก็ดูแล้วนะครับ ต่อไปก็คงจะวิ่งสะดวกสบายขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เขาทำไปถึงตรงไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคครับ ตรงนี้ก็คงจะเป็น ร้านอาหารนะครับ เป็นร้านอาหารที่กำลังเปิดใหม่นะครับ ก็จะน่าจะเป็น ร้านที่เปิดใหม่นะครับ ก็ไว้ รอต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ นี่ครับ พัฒนาขึ้นเยอะนะครับ ทางเส้นนี้นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะ ทำไปถึงตรงไหนนะครับ ก็ตาม ไหล่ทางนะครับ ก็มีร้านขายของนะครับ เมื่อก่อนจะไม่มีอย่างนี้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้มีแล้วนะครับ นี่ครับ ร้านขายของฝากนะครับ ไร่จิต นะครับของจากไร่นะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศ ถนนใหม่นะครับ โอ้ไม่ได้มาทางนี้ ปีเดียวนะครับ ไม่ได้มาทางนี้ปีเดียว นะครับผม ทำถนนใหม่ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ก็มาดูกันครับว่าทำไปถึงตรงไหนนะครับ พัฒนาไปเยอะเลยครับ เมื่อก่อนนี้ทางแคบๆนะครับ มี ไม่ใช่เป็น ทางสี่เลนแบบนี้นะครับ นี่เป็นวันเวนะครับ เป็นทางวันเว ตรงนี้ก็น่าจะทำอะไรสักอย่างนะครับ เป็นบ่อเป็นอะไรโอ้โหปรับ วิวทิวทัศน์ได้สวยงามนะครับ ที่นี่นะครับ เริ่มจะทำใหม่แล้วนะครับ ดูครับ เมื่อปีที่ผมไปที่น้ำหนาวนะครับ ตรงนี้ ยัง เป็นทาง แบบไม่ใช่วันเวแบบนี้นะครับ เมื่อก่อนนะครับ นี่ครับ ว้าวมีจุดพักรถด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้อยู่ด้านหลังผมนี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรีสอร์ท รีสอร์ท ชื่อรีสอร์ทอะไร เป็นรีสอร์ทเพชรชระนะครับ เป็นรีสอร์ทเพชรชระรีสอร์ทนะครับเป็น รีสอร์ทที่อยู่ในสวนมะขามนะครับ น่าจะบรรยากาศร่มรื่นดีนะครับมีโอกาสจะเข้าไปรีวิว สักครั้งหนึ่งนะครับ นะครับก็ทำมาถึงตรงนี้ครับตรงที่เขาตรวจสัตว์นะครับ ตรวจจับสัตว์นะครับ ว่า เสียภาษีหรือว่าอะไร หรือว่าไปจับสัตว์ป่าหรือว่าอะไรมาก็ต้องผ่านตรงนี้นะครับ ถ้าไม่จอดเขาไล่ตามนะครับ โอเคก็ดีกว่าไม่ทำนะครับโอเคครับนี่ก็ถึงบ้านปากช่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มหมูนะครับเนี่ย จะเป็นเส้นทางขึ้นเขาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว จะค่อยๆขึ้นไปนะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ทางขึ้นไปน้ำหนาวนะครับแต่ผมไปไม่ถึงน้ำหนาวแน่นอนนะครับวันนี้เพราะว่าใช้เวลาเดินทางก็นานนะครับ ก็จะไปแค่ ไม่สะพานห้วยตองก็ไปจุดชมวิวนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับขับมอเตอร์ไซค์ นะครับขึ้นมานะครับผม โอเคครับก็ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ ชั้นหินน่ากลัวนะครับตรงนี้ ชมทิวทัศน์ อีก1 กิโล น่ากลัวนะครับ หินด้านบน นี่ครับ ฝนเพิ่งตก ไปหมาดๆนะครับนี่ เขตตรวจจับความเร็ว ใช้เกียร์ต่ำ พอดีผมเป็นรถสายพานนะครับก็ นะครับก็ชมบรรยากาศนะครับ ขึ้นเขาลงเขา กับผมไปเรื่อยๆนะครับ ถึงในสะพานห้วยตองนะครับ นี่ครับ ช้อปปิ้ง โอ้คนเยอะเหมือนกันครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ สะพานห้วยตองนะครับ คนหลายบ่ครับเนี่ยมื้อนี้
ครับมือใครเนี่ยครับ
นะครับ
ครับเสาร์อาทิตย์
เออผมเป็นเทศกาลกับคนก็หลายอยู่
ครับ ถึงเด้ออันอุทยานน่ะตลอดปีหลายตลอดเลย
เห็นบ่
ครับเขาเฮ็ดไม้มันเย็นเด้นะคุณน่ะ
เฮ็ดใหม่แล้วติ
เขาเฮ็ดหม่องเขาไม้
โอ้ บ่
หน้าร้อนก็เย็น
เห็นบ่
ครับมันป่าไม้มันหลายเนี่ยบ่ล่ะอยู่นั่นน่ะผู้ใดก็จอดแต่บัดนี้น่ะ
แม่นๆๆ
ครับบัดนี้เขาเฮ็ดหม่องป้ายไม้มีสร้างมีเมยเขาไปถ่ายรูปกันซ่านตลอดปีเลย
โอ้เอาสร้างก็ออกมาบ่
ว่าเขาเฮ็ดรูปปั้นนะเขาเฮ็ดป้ายไม้ครับ
อ๋อรูปปั้นสร้างอ๋ออยู่หน้าอยู่หน้าอยู่หน้านั่นบ่
ครับ
อืม เราสิขึ้นไปเบิ่งชมวิวโอ้ย้านฝนตก <laughs>
เขาไปแล้วมันเอาอีกผมมาเนี่ย
ก็ยังว่า
มันไหลมันไหลเนี่ย
ไล่มาแล้วน่ะบ่ บ่ได้กลับลงไปติเนี่ย
นางสารามครับผมว่าถูกเขาเดี๋ยวจะรื้อแต่เมื่อวานนี้โอ้ข้างล่างมันตั้งเขตตกกระดอกกระเดีย
ฮะ โอ้5รอบอะ
ครับ
<laughs>
ไปสันในบ้านจุนน้ำคอแขนในเนื้อมันระบายไหลเพราะทันน่ะ
ครับ
โอ้โหว่า
โอ้
ผมทุกมือว่าทุกมือได้เนี่ยเดี๋ยวนะ
หน้ามันเนาะ
ครับขายไอติมไม่ได้เลยนะ
<laughs> แล้วมีคนมาหาเห็ดบ่เนี่ย
มันจะออกหรอก
บ่ออกเลย
ออก
มีออกอยู่ไหนพุ่นนะ
ออกถึงพวกที่
อุทยานก่อน
อุทยานผาแดงเลยบ่
โอ้ในอุทยานมองกูละ
โอ้
ครับมองกูละรออุทยานก่อน
อยู่ไหนพุ่นแท้
ครับ
ปลาแผดปลาฝืน
อืม
แต่มันว่าปันไดมันสู่โคกนี่บ่ได้มันบ่แซ่บ
บ่
ครับพี่ลิ แต่ว่าดอกน้ำดอกไงเท่แซ่บ อันนี้เราเป็นอีกเมื่อกี้มือดอกผมคิดว่าเนี่ย
สิออกกันบ่
ครับมันก็ตกแห้งหลายมือแล้วเนอะเข้าแล้วเนี่ย
เขามาหาเห็ดกันมาจอดนี่ติกันน่ะ
กูเรียกไปจอดถึงหมดแล้วพาดตา
จอดถึงติ อืม มาต้องมาแต่เช้าเนาะมาเบิ่งคนหาเห็ดอะ
ครับ ยามันออกคนเต็มแล้วทาง
บ่
จอดจาน
น้ำข้างทางนี่เต็มไปหมดเลยบ่
ครับ
ทั้งไข่ทั้งคนมาเก็บบ่
ครับ
ไปไปเรื่อยเนาะ
เก็บเรื่อยขายเรื่อย
ครับมันก็อยู่กับหมองมาเลยเนาะ
<laughs> บ่ สิหอบ สิหอบกลับบ้านหยังบ่หนักอะ
เพราะมันเบิดแล้วเขาย่างไฟเข้าไปข้างในเลยดิ
<laughs> บ่
เอามาขายอีกเนาะ
โอ้
มาทั้งคำอ่ะ
ออกมาสวยนี่ขายเบิดกลับเข้าไปอีก
ครับ
โอ้ ก็ดีนะ
เป็นผู้ขับทางรถไอ้เบิร์ดก็ขึ้นเที่ยว
อยู่กับหมองเลยเว้ย
อืม
ไอ้เบิร์ดก็ขึ้นไปเอา
รูบอลนี่แป๊บเดียวบ่
ครับบ้านมันเขาเดียวเดียว
ขึ้นไป บ่ โอ้ยสิบ่ได้ติดอยู่นี่ติ
บ้านตกง่ายดอกเท่าไหร่
ตก เป็นที่ประตู
บ่แน่เลยขึ้นไปอะ <laughs> เห็นแดดออกก็นึกว่ามันสิบ่ตกอะเนาะ มาเขียว
ตกมาชั่วเดียว
ตกพอรำคาญ เนาะ
ว่าให้น้ำมันครับ
เออหน้านี้หน่อไม้ก็หลายเนาะอะไรเนี่ย
ครับ
หน่อไม้ก็หลาย
เป็นเราไอ้นี่ครับ
บ่
โอ้ยหวานจังเลย เจ้าเดีย ย้ายผมบอกมา ไปเขาคนบ้าน ที่เป็นมันนี่อุ้มนึงอ่ะ เนี่ยเลยหวยตองไปเนี่ยผมเลยอันผมยิ้วไปเนี่ยกองไอ้นี่อยู่เนี่ยเอาสนุก ให้แต่เองไม่ขึ้นไปแค่หรอก มากันถูกติดต้นเนาะ มาก่อนเนี่ย
โอเคครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะ ขึ้นไปอีกหรือเปล่านะครับ ก็ เสียวๆนะครับ เสียวฝนตกนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศทางขึ้นนะครับ ไปที่จุดชมวิวนะครับ